ท่านที่เคยมีโอกาสไปเที่ยวหาดสมิลาก็คงจะเห็นด้วยนะครับ อยากให้ความสวยงามกลับมาเหมือนเดิม พื้นที่ที่หายไปถูกคลื่นกัดเซาะก็อยากจะให้พยายามรักษาสภาพเดิมให้ได้มากที่สุด ต้นสนนั้นสวยงามเวลาถูกลมก็จะคงความงามแบบนี้ นี่เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ว่าจะทำอย่างไรให้หาดสมิลากลับมาสวยงามสองท่านที่นั่งคุยกับผมที่นี่ที่ทางกรุงเทพนะครับ ท่านแรกครับท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลาครับคุณพีระตันติเสรณีครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งครับเป็นผู้เชี่ยวชาญวิชาชีพเฉพาะด้านวางแผนการพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำกรมเจ้าท่าคุณสมชายสุทธิคุณครับ
ครับ
สวัสดีสองท่านนะครับสวัสดีครับแต่นอกจากนี้ครับยังมีอีกหลายท่านนะฮะที่อยู่ทางศูนย์ข่าวที่หาดใหญ่ที่เราจะพูดคุยกันนะครับโดยมีตัวแทนที่จะพูดคุยท่านแรกเป็นผู้เชี่ยวชาญวิศวกรรมทางทะเลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับรองศาสตราจารย์ดรสมบูรณ์พรพิเนตพงศ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับและอีกท่านหนึ่งครับคุณพนิพาโสธิพันธ์ครับผู้อำนวยการสงขลาฟอรัมองค์กรภาคประชาชนนะครับยังมีน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และวิทยาลัยเทคโนโลยีสงขลาด้วยสวัสดีนะครับสวัสดีคุณพนิพาแล้วก็น้องๆทุกท่านด้วยนะฮะที่มาร่วมกันด้วยครับก็จะได้สะท้อนปัญหาได้ร่วมพูดคุยกันนะครับว่าสาเหตุเป็นยังไงแนวทางแก้ไขแบบนี้ถูกต้องหรือไม่หรือน่าจะเป็นยังไงองค์กรประชาชนหรือทางวิชาการคิดอย่างไรนะครับถามทั้งอาจารย์สมบูรณ์แล้วก็คุณพนิพาก่อนนะฮะที่เราเห็นด้วยความเป็นห่วงว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรต่างๆอาจารย์สมบูรณ์ครับสาเหตุอาจารย์บอกว่าอยากจะขอพูดหน่อยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทางวิชาการที่ศึกษามาเป็นไงฮะ
ครับ คือโดยสาเหตุเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราต้องชัดเจนนะครับว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องรู้สาเหตุก่อน
ครับ ครับผม
ถ้าเราไม่รู้สาเหตุเราจะแก้อาการโรคนั้นไม่ได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสาเหตุก็คือที่เราพิสูจน์เรียบร้อยแล้วก็คือเกิดจากการสร้างสิ่งก่อสร้างลุกล้ำบริเวณชายฝั่งและชายหาด
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นสาเหตุที่ชัดเจนทางด้านกายภาพ
ครับ
ส่วนสาเหตุอีกประการหนึ่งที่รองลงมาก็คือว่า สังคมเนี่ยให้คุณค่ากับหาดทรายน้อยเกินไป
ครับ
พอให้น้อยเกินไปเนี่ยก็เลยมองไม่เห็นความสำคัญ เพราะฉะนั้นเวลาหาดทรายเสียหายเนี่ย
ครับ
สังคมก็จะรู้สึกเฉยๆ อันนี้คือเป็นสาเหตุสองสาเหตุหลักครับ
ครับอาจารย์ที่บอกว่าสร้างสิ่งก่อสร้างล้ำไปนี่คือตรงไหนยังไงฮะแล้วก็มันล้ำไปขนาดไหนยังไงฮะ
คือตอนนี้ตลอดแนวชายฝั่งของภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่นราธิวาสจนมาถึงนครนะฮะนครศรีธรรมราชเนี่ยมีแต่สิ่งก่อสร้างเต็มไปหมดเลย ตั้งแต่เขื่อนกันทรายเขื่อนกันคลื่นกำแพงชายฝั่งนะครับ พวกนี้ทำให้สมดุลของการเคลื่อนที่ของทรายและก็กระแสน้ำชายฝั่งเปลี่ยนหมดเลยนะครับ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยกระแสน้ำที่เกิดจากคลื่นเนี่ยจะพาทรายเนี่ยเดินจากทิศใต้ไปทิศเหนือนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีสิ่งก่อสร้างไปหยุดยั้งเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่าทรายนั้นจะเดินไปไม่ได้ ก็จะติดอยู่ที่ตัวเขื่อน นะครับ ซึ่งอันนี้เรามีหลักฐานทางภาพถ่ายและก็ทางวิชาการชัดเจน เมื่อทรายไปติดทางทิศใต้เนี่ยทำให้ทิศเหนือของสิ่งก่อสร้างนั้นเนี่ยไม่มีทรายไปเลี้ยงชายหาดก็จะพังก่อน พอชายหาดเสียหายปั๊บสิ่งที่ตามมาก็คือตัวฝั่งเองตัวแผ่นดิน ซึ่งไม่สามารถจะต้านทานคลื่นได้ก็จะพัง พอพังลงมาปั๊บเนี่ยหน่วยราชการต่างๆ ก็จะเอางบประมาณลงมาสร้างเขื่อนเพิ่มอีก ก็เลยกลายเป็นลูกโซ่ของปัญหาเป็นโดมิโนนี่คือสาเหตุที่แท้จริง
อาจารย์มองว่า จริงนะฮะคุณพันนิพาคิดว่ายังไงฮะ
ค่ะที่เฝ้าจับตามองนะคะในกรณีของการพังทลายของหาดสงขลารวมไปถึงยังไม่ถึงหาดสมิหลาที่คนสงขลา
ครับ ครับ
เรียกกันเนี่ยนะคะ9 ถึง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่า ภาคราชการด้วยความปรารถนาดีที่จะป้องกันไม่ให้ชายฝั่งพังแต่ว่า
ครับ
ประมาณ9 ถึง 10 ปีเนี่ยมันพังตลอดด้วยการลงโครงสร้างแข็งไปไม่ว่าจะเป็นเขื่อนตัวทีนะคะกำแพงกระสอบณปัจจุบันนี้กำแพงก้อนหิน
ครับ ครับ อืม
ซึ่งมันน่าจะเป็นบทพิสูจน์เป็นห้องเรียนที่ยิ่งใหญ่ของคนสงขลามากว่า
ครับ
9 หรือ 10 ปีนี่มันพอสมควรแล้วนะ
ว่ามาผิดทางเงี้ยเหรอฮะ
แล้วก็ภาพที่มองเห็นก็คือ
อืม
แล้วมันไปสอดคล้องกับงานวิจัยนะคะซึ่งทีมนักวิชาการ
ครับ
ได้ทำการวิจัยนะคะเป็นหนังสือที่เราทำรวบรวมกันขึ้นมาเนี่ยนะคะเป็นหนังสือ2
ครับ ครับ
เล่มที่เราพยายามจะเผยแพร่เพราะว่าเรียนคิดว่าองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับ ระบบนิเวศของหาดหรือสาเหตุของการพังทลายชายหาดเนี่ยคนไทยยังรู้น้อยส่วนใหญ่เราจะใช้ความรู้สึกเหมือนเราดูสกู๊ปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ครับ ครับ ฮะ
ผู้บริหารบ้านเมืองก็จะมองว่า แค่เก็บขยะ หรือไม่ก็ถ้าหาดมันพังต้องรีบสร้างโครงสร้างแข็งลงไปซึ่งเรามองข้ามในเรื่องของระบบนิเวศซึ่งตรงนี้ดิฉันห่วงมากแล้วก็คิดว่าความรู้เรื่องนี้ต้องเร่งเผยแพร่
อืม ครับ ครับ ครับ
และที่สำคัญที่เป็นห่วงอีกอันหนึ่งก็คือถึงเวลาแล้วค่ะ9 ปีที่ราชการหรือหน่วยราชการที่สร้าง
ครับ
โครงสร้างแข็งลงไปแล้วมันทำให้หาดพังแบบโดมิโนฮะมันจะกินไปเรื่อยๆเนี่ยเราน่าจะหันหน้าเข้าหากัน
ครับ ครับ ครับผม
มาพูดคุยกัน
ครับ
แล้วก็อย่างมีเหตุมีผลในเชิงวิเคราะห์ร่วมกัน
ได้ฮะ ครับขอบคุณคุณพรรณิภานะนี่เป็นความเห็นทั้งสองท่านส่วนอาจารย์สมบูรณ์ก็คงจะมีแนวทางแต่ว่าลองฟังดูนะฮะว่าตอนนี้ที่ทางหน่วยงานเกี่ยวข้องเขาได้พยายามทำอยู่เนี่ยใช่หรือไม่อย่างไรแล้วก็ในความเห็นทางวิชาการเนี่ยคิดว่าอย่างไรบ้างนะครับคงถามเจ้าของพื้นที่ก่อนละกันนะฮะท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลาซึ่งวันนี้บินมาออกรายการกับเราขอบคุณมากอย่างยิ่งนะครับคุณพีระครับที่ปัญหาที่เขาสะท้อนว่าการสร้างไปลุกล้ำแล้วก็มันพังกันเป็นโดมิโนเพราะโครงสร้างแข็งอะไรแบบนี้เห็นด้วยไหมฮะ
ครับ บริเวณตรงนั้นเนี่ยประมาณ 400 กว่าเมตรของโค้งเก้าเส้งเราเรียกว่าโค้งเก้าเส้งของ
ครับผม ครับ
ส่วนหนึ่งของหาดสมิลา
ครับ
คงไม่ใช่สมิลาทั้งหมด
ครับ
สมิลาทั้งหมดตั้งแต่โค้งเก้าเส้งไปจนถึงยันแหลมสนอ่อนเนี่ยประมาณ9กิโลเมตร
ครับผม
นะในส่วนที่เป็นวิกฤตจริงๆเนี่ยประมาณ1กิโล
อ๋อส่วนนั้นนะฮะ
นะ 1กิโลเมตร
ครับผม
ตรงนั้นเนี่ยจะเห็นภาพข่าวเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
บางทีเนี่ยผมก็ห่วงเหมือนกันว่าหาดสมิลาเวลาเราพูดว่าหาดสมิลาหายไปเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวคนเก่าคนแก่ที่เขาเป็นห่วง
จะตกใจหมด
นะครับก็คงเป็นระยะในช่วงวิกฤตประมาณ
ฮะ ครับ
1 กิโลเมตร 1 กิโลเมตรแต่วิกฤตจริงๆเนี่ยที่บริเวณโค้งเก้าเส้งเนี่ยประมาณ400กิโลเมตร
ครับผม ฮะ
ทีนี้เนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันเป็นมหกรรมการแก้พยายามแก้ไขปัญหา
มหกรรมเลยเหรอฮะหมายถึงพยายามมาแล้ว
นะครับ มหกรรมเลยมีทุกรูปแบบนะในช่วง10
ฮะ
ปีที่ผ่านมาเหมือนที่พี่หนูพนิพาพูด
ครับ ครับที่คุณปณิภาบอกก็ใช่นะฮะ
นะคือตั้งแต่
ลองอะไรบ้างครับมีโครงแข็งที่ว่าหินหรืออะไรเป็นกระสอบทรายอะไร
คือไอ เขื่อนหินทิ้ง
ครับ ครับผม
รูปก็เรียกว่าทีกลอยนะ
ฮะ
มีการเอาหินไปทิ้งม
ครับ
ี โครงสร้างแกเบี้ยน
ครับ
นะโครงสร้างแกเบี้ยนตอนที่เราใช้บางช่วงน้ำท่วมตอนนี้เขื่อนพังอ่ะเขาเอาโครงสร้างแกเบี้ยนที่เป็นหินแล้วเป็นตะข่ายข้างในไปเป็นกำแพงไว้
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีกำแพงกระสอบทรายที่ดำเนินการอยู่ปัจจุบันนี้โด
ครับ ฮะ
ยเป็นโครงการของทางกรมโยธาธิการและผังเมือง
คือฟังลักษณะเหมือนการไปสร้างโครงสร้างสักอันหนึ่งเพื่อป้องกัน
ครับ
ไอ้สา
ครับ
คลื่นที่มา
คือแต่ละช่วงพอเห็นว่าโครงสร้างคือธรรมชาติอย่างเงี้ย
กระทบมาเซาะ แต่มันกันไหวไหมฮะกันธรรมชาติไหว
ในช่วงมรสุมเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นข่าวบ่อยมาก
ครับผม
นะเพราะคนห่วงกันเรื่องหาดสมิลา
ฮะ ครับ
แล้วก็หน่วยงานหลายๆหน่วยงานเนี่ยเขาพยายามเอาโครงการเข้าไปแก้นะ
ครับ
พอโครงการเอาไปแก้แล้วแต่ละอย่างที่ออกมาเนี่ยเท่าที่ผมดูผมว่าก็พอสรุปได้แล้วว่ามันยิ่งไปกันใหญ่
เหรอฮะ
นะเพราะทดลองไปเดินชาย
จริงๆก็คือเห็นด้วยกับที่คุณพนิภาพูดเหมือนกันว่า
ครับครับคือผมทดลองไปเดินแล้วมันไม่ใช่ชายหาดอ่ะมันเหนื่อยมากเพราะชายหาดปกติเนี่ยหาดสมิลาดั้งเดิมเราเนี่ยเวลาเราเดินเนี่ยเราเดินสบายพื้นทรายฮะ
แนวทางมันเป็นไงฮะ ทำไมฮะ ฮะ ถอดรองเท้าทรายนิ่มๆเดินนะฮะครับ
แต่อันนี้พอเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวจะมีกระสอบทรายมีโครงสร้างแข็งอะไรเนี่ยขวางอยู่เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย
เดี๋ยวนี้เป็นไงฮะ อ๋อ ครับ
ก็ต้องหลีกขึ้นข้างบนหรือถ้าเดินผ่านไปเนี่ยก็จะเป็นสภาพที่ไม่สบายอันนั้นคือสภาพชายหาดปัจจุบันที่เราทำอยู่ทุกที่ผ่านมา
อ๋อ ครับ ครับ
ตอนเช้าเนี่ยผมขับรถผ่านก็เห็นการเริ่มบรรจุกระสอบทราย
อืม
จีโอเท็กไซล์นะก็
ครับผม
เข้าใจว่าจะทำต่อเนื่องซึ่งขอบอกผ่านรายการนี้เลยว่าหน่วยงานที่ทำอยู่เนี่ยขอพิจารณาเดี๋ยวให้
ว่า
เลิกให้ระงับการดำเนินการ
หน่วยงานที่ว่านี่คือหน่วยงานของรัฐไหมฮะ
หน่วยงานของรัฐแล้วแต่หน่วยงานไหนก็แล้วแต่ที่จะเอาโครงสร้างแข็งไปลงชายหาดเพราะผมกลัวว่าอีกระยะหนึ่งเนี่ยเนื่องจากกระแสที่ผมได้รับทราบมานี่คือ
เหรอฮะ เอ๊ะแล้วท่านจะบอก เหรอฮะ
หลายท่านเนี่ยจะห่วงมีความเป็นห่วงหาดค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยบางเรื่องเนี่ยถ้ามันผลออกมาแล้วทำแล้วเนี่ยทำแล้วผลออกมาเนี่ยไม่ค่อย
ครับ ท่าน ครับ ฮะ
work
แล้ว
ก็ระงับเสีย
เราบอก เป็นทางราชการไปไม่ได้เหรอฮะว่าขอให้ระงับโครงการบรรจุกระสอบทราย
ครับในส่วน ราชการก็ต้องบอกแต่ผมกลัวไม่ทันการ
ไปที่ไหนยังไง หรือจะบอกผ่านรายการเราบอกผ่านใครฮะหน่วยงานไหนยังไง
ครับ ครับ
ท่านนายกจะบอกเลยไหมฮะ
ทางหน่วยงานนี้ก็จะทราบอยู่ทางหน่วยงานนี้
อ๋อเหรอฮะท่านไม่เอ่ยชื่อนะ
ครับครับอย่าไม่ต้องไปเอ่ยชื่อแล้ว
อ๋อท่านไม่เอ่ยชื่อ อ้าวทีนี้มีอีกหนึ่งวิธีที่กรมเจ้าท่ากำลังทำอยู่นะครับคุณสมชายลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำยังไงครับ
ครับจากการประสานงานกันนะบูรณาการกันระหว่างหน่วยงานก็คือทางเทศบาลนครสงขลา
ครับ ครับ
ก็ได้มาคุยกันแล้วก็มองว่าไอ้โครงสร้างแข็งเนี่ยมันน่าจะไม่ work
ครับ
ก็ทางเราเนี่ยมีศูนย์พัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ 4 ที่อยู่สงขลา
ครับ
เรามีเรือขุดลอกเป็นเรือขุดประเภทหัวสว่านคัตเตอร์
ครับ
เราก็ ศึกษาดูว่า มันมีอีกวิธีหนึ่งคือวิธีการเติมทราย
ครับ
ซึ่งต่างประเทศก็มีการทำกัน
เติมทรายนะฮะ
ครับคือเติมทรายคือเอาทรายจากในทะเลนะครับ
ฮะ ครับ
ก็ขุดโดยเรือขุดขึ้นมา
อืม
แล้วก็เอามาพ่นใส่ตรงไอ้บริเวณหาดที่ถูกกัดเซาะไป
การพ่นนี่พ่นยังไงฮะทรายจะมายังไงฮะไปขุด
เรือขุดนี่มันจะเป็นเรือหัวสว่านนะมีหัวสว่านแล้วก็จะมีปั๊มในเรือดูดขึ้นมาและต่อท่อท้ายเรือขึ้นมา
ครับ ฮะ อ๋อต่อท่อ
ครับเรือนี่จะไปอยู่ห่างจากชายฝั่งที่พังเนี่ยประมาณ200 เมตร
ครับผม
แล้วก็เราต่อท่อ200 เมตรนี่ครับพ่นขึ้นมาแล้วก็จะมีไอ้รถแบคโฮอีกคันหนึ่งคอยช่วยครับเราได้จัดสรรงบประมาณไปประมาณ
อ๋อ ครับ
3.6 ล้านบาทเพื่อจะดำเนินการนำทรายจากในทะเลนะครับขึ้นมา
ครับผม
ถมหาดที่เสียหายไป
ตอนนี้กำลังทำอยู่ไหมฮะ
ครับเราเริ่มมาตั้งแต่พฤษภานะครับ
พฤษภาเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ ครับผม
ครับเมื่อสักครู่ในภาพจะเห็นมีเรือลอยอยู่
ครับอันนั้นคือเรือขุด
คือเรือแบบนั้นใช่ฮะ
ครับผม
เรือขุดอย่างนั้นพอขุดแล้วทรายก็จะถูกดูดมาตามท่อ200 เมตรเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วมาพ่นในจุดที่ถูกกัดเซาะไป
ครับผมใช่
เพราะฉะนั้นจะไม่มีโครงสร้างแข็งต้องมีโครงสร้างแข็งไปกันอีกทีไหมฮะให้ทรายที่มาเติมเนี่ยมันไม่ถูกเซาะไปอีกทีไม่ถูกซัดออกไปอีกที
ไม่มีแล้วครับเราจะใช้ทรายอย่างเดียวเลยครับเป็นการวิธีการเติมทรายครับ
ไม่ต้องใช่ไหมฮะ ครับ แนวทางนี้กำลังทำอยู่อาจารย์สมบูรณ์กับคุณพานิพาครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับคงฟังอยู่ตลอดนะฮะแล้วแนวทางนี้อาจารย์สมบูรณ์คิดว่ายังไงเป็นไงฮะอาจารย์สมบูรณ์
ค่ะฟังอยู่ค่ะ
คือก็ถือว่าในหลักการเนี่ยมาถูกทางแล้ว
ครับผม
นะครับเพราะว่าหาดทรายเนี่ยมันจะต้องอยู่กับทราย
ครับ
ทรายเป็นอาหารของหาด
ครับ
นะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเอาหินไปลงมั่งเอา
ฮะ
กระสอบไปลงบ้างนะเอาสิ่งต่างๆนานา
ครับ
มันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่หาดแน่นอน
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นโดยหลักการตอนนี้ถูกต้องแต่ว่าวิธีการเนี่ยมีข้อสงสัยอยู่
ครับ ยังไงครับอาจารย์
เพราะว่า คือกระบวนการที่เราจะเติมทรายให้ชายหาดเนี่ยเป็นกระบวนการที่ประเทศไทยนี่ผมว่ายังไม่เคยได้ทำมาก่อน
ครับ อืม
แต่นี้ถ้าจะทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยเราควรจะมีการศึกษาให้เรียบร้อย
ครับ
ว่าจะมีผลกระทบอะไรบ้างทรายควรจะขุดตรง